มาครับวันนี้ช่างกุญแจเอชินจะมารีวิวการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz นะครับ E-Class นะครับเป็น W208 นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่า กุญแจล็อกอยู่ให้มาเปิดพร้อมทำกุญแจดอกใหม่ให้เพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ ซึ่งเป็นโมเดลใหม่กุญแจรุ่นใหม่นะครับ สไตล์โครเมียมนะครับ ตัวนี้อาจจะทำไมใกล้จะได้ชัดมืดมากนะครับ ตอนนี้ ของเดิมจะเป็นกุญแจนะครับน้ำเต้าดำก้านยาวด้วยนะครับ ซึ่งใช้ไปนานๆนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาเรื่องของกรอบแตกนะครับ บวมแล้วก็แตกนะครับ เราแก้ไขปัญหาโดยการทำกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ตัวนี้จะเป็น pattern ใหม่นะครับ สังเกตว่าปุ่มเขาจะเป็นอิสระแยกจะไม่มีคำว่าบวมขาด และที่สำคัญเวลาเปลี่ยนถ่านท่านจะประหยัดค่าถ่านไปอีกหนึ่งก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานจะดีกว่าตัวโมเดลเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ ตอนนี้เราโปรแกรมเสร็จเราจะทดสอบก่อนส่งมอบนะครับมาตัวของเรานะครับกดสังเกตไฟขึ้นนี่ล็อกแล้วนะครับ ปลดล็อกโอเคนะครับนี่หนึ่งดอกผ่านไปสองดอกนะครับที่เป็น original นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้เป็นตัวสำรองไปล็อกครับ ปลดล็อกโอเคนะครับ ดอกที่3มา ล็อกครับ ปลดล็อกนะครับ ในส่วนของระบบ central lock นะครับรถทำงานปกติสมบูรณ์แบบนะครับรถอายุขนาดนี้นะครับ ก็ใช้งานได้ปกติเลย ส่วนระบบสตาร์ทนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาเพื่อความปลอดภัยนะครับ ดูตำแหน่งเกียร์ P เหยียบเบรกนะครับ แล้วก็เสียบกุญแจเข้าไป ดอกใหม่เลยนะครับ สังเกตล็อกคอยฟ้าลั่นปุ๊บ IG on ได้เลย เรียบร้อยนะครับ ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นดอกแรกก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับอ้าวดอกของลูกค้า original นะครับ ก็ใช้การเหมือนเดิม เสียบปุ๊บให้ล็อกคอลั่นก่อนแล้วก็ค่อย IG on นี่นะครับ ส่วนตัวดอกที่3นะครับปุ๊บ เรียบร้อย IG on ครบทุก 3 ดอก สตาร์ทติดทุกดอกนะครับ ก็เป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการโปรแกรมดอกเพิ่มนะครับของ Benz E-Class W208 เป็นที่เรียบร้อย ถ้าลูกค้าท่านใดมีปัญหาเรื่องกุญแจทุกรุ่นทุกยี่ห้อทุกระบบนะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่ 0838978964 ท่านจะได้ใช้กุญแจแก้ไขกุญแจให้ท่านได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับนี่มีรถโมบาย support อย่างนี้เลย นะครับเรื่องกุญแจรถจบครบที่เรามามืดๆเดินไปหมดนะครับนี่เลย 0838978964 เป็นที่เรียบร้อยนะ เราจะส่งมอบให้ลูกพี่กำนันเรานิดนึง นะครับตัวนี้เดินเข้ามา
ที่บอกมา
ครับ
ไปวงหรือเปล่าไปวงเศร้า
ส่งมอบก่อนเลย
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวผมโทรกลับได้ไหมผมขับรถอยู่รถเสีย
ครับมีเราส่งมอบนะครับเจ้าของรถนะครับรูปหล่อเลยนี่เลย สุดยอดมากเลยเอาลองกดรีโมทดูสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับตัวใหม่มาล็อกจริงไหมเดี๋ยวผมดึงให้ ปึ๊บ กดเลยไฟขึ้นนี่ล็อกแล้วนะครับปลดล็อก โอเคกดอีกทีหนึ่งสองรอบของเราที่ตกลงกันไว้เรียบร้อย สมบูรณ์แบบขอบคุณคร
สุดยอดครับ วารันตีครับ
บมีปัญหาโทรมา 0838978964 เรื่องกุญแจเบนซ์ไว้ใจช่างกุญแจเอชิน
หนึ่งเดียวในประเทศครับ
ครับขอบคุณครับ